สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปในหัวข้อที่ว่า คนที่เงียบกันไปห่างกันไป เราจบแล้วจริงๆไหมนะคะ มาดูกัน วันนี้เปิดไพ่ได้4ใบนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนทางไกล ต่างชาติ ต่างศาสนา อยู่ห่างจากเรานะคะ คือเขาอะไม่อยากจบ เขาคือณตอนนี้เขามองเห็นว่าเราอะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง โสด สวย รวย แล้วเป็นคนเด็ดขาดมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ น่าจะมีการพยายามเข้ามาพูดคุยแล้ว แต่เขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิมแล้ว คุณแข็งแกร่ง คุณแข็งแรง แล้วคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่สนใจเขาเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ทีเนี้ย คนคนนี้ คือเขาต้องรอจังหวะที่จะเข้ามา เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็พยายามหลายรอบแล้ว แต่รู้สึกว่าคุณยิ่งนานไปอ่ะ เหมือนเวลาคนเราอ่ะ เหมือนตอนแรกเจ็บมาแล้วคนเราอ่ะ เวลาใช้เยียวยาใจเนาะ ทีเนี้ยเขามองคุณว่าคุณไม่ได้สนใจเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ซึ่งทีเนี้ยเขาจะเข้ามาแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว เขาต้องรอจังหวะ รอ หาวิธีเพื่อจะเข้ามานะคะ ทีเนี้ย การที่คนคนนี้จะเข้ามา คือเขาต้องตื่นรู้แล้วอะ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าคุณน่ะไม่เหมือนเดิม ซึ่งณตอนนี้ คุณเป็นคนเด็ดขาดมาก ถ้า คิดจะไม่จริงจังหรือจะเข้ามาเล่นๆน่ะ คุณก็ไม่เอาแล้ว เพราะว่าคุณก็ไม่ได้สนใจเขาอีกต่อไป คุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง สวยๆ รวยๆ ของคุณไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ทุกคนเจอรักดีๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ